เวลาเราพูดถึงคำว่าอัจฉริยะเนี่ยชื่อของใครครับที่แวบเข้ามาในหัวเป็นคนแรกสำหรับหลายๆ คนน่าจะเป็นชื่อนี้เลยครับ เลโอนาร์โด ดา วินชี ชายที่เหมือนกับว่ามาจากอนาคต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานแบบนี้
แน่นอนครับ ภาพแรกที่ทุกคนจำได้ก็คือฐานะศิลปินของเขา แต่เขาไม่ได้มีแค่พู่กัน เบื้องหลังภาพวาดสวยๆ เนี่ย คือสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยการศึกษาทุกอย่างรอบตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายมนุษย์ พืช การไหลของน้ำ นี่แหละครับ อีกหมวกใบหนึ่งของเขา นักวิทยาศาสตร์
แล้วก็ที่มันพีคสุดๆเลยนะ คือจินตนาการของเขาที่มันล้ำยุคไปไกลมาก ภาพร่างเครื่องร่อน รถถัง เฮลิคอปเตอร์ คือมันสุดยอดจริงๆ สาม อย่างนี้แหละครับ ที่รวมกันเป็นความเป็นเลโอนาร์โด ดา วินชีที่ไม่มีใครเหมือน
โอเค เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า อะไรล่ะที่ทำให้เลโอนาร์โด เอ่อ โดดเด่นออกมาจากศิลปินคนอื่นๆ ในยุคนั้นคำตอบก็ง่ายๆเลยครับ เขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินนะสิ แต่เขาเป็นแทบจะทุกอย่าง จนได้ฉายาว่าสุดยอดบุรุษแห่งยุคเรเนซองส์
คำว่าบุรุษแห่งยุคเรซองส์เนี่ยมันหมายถึงคนที่มีความรู้ความสามารถแบบรอบด้านสุดๆเลยครับ คือรู้ลึกรู้จริงในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเขาให้ค่ากับคนแบบนี้มากๆ แล้วเลโอนาร์โดก็คือต้นแบบที่ perfect ที่สุดของคนในอุดมคติแบบนี้เลย เพราะเขาสนใจไปซะทุกอย่าง แล้วก็ไม่ใช่แค่สนใจผิวเผินนะ แต่ศึกษาแบบลงลึกจริง ๆ
ทีนี้กว่าที่เขาจะกลายมาเป็นคนที่เจ๋งขนาดนี้ได้เนี่ย เส้นทางชีวิตของเขาก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เราลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อยดีกว่า เขาเกิดที่เมืองวินชีนะครับ เป็นลูกนอกสมรส ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเขาจะหมดสิทธิ์เรียนมหาลัยหรือทำงานดีๆ เหมือนพ่อเขาไปเลย แต่เอ่อบางทีเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับ มันเหมือนบีบให้เขาต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง และพรสวรรค์ด้านศิลปะของเขาเนี่ยแหละ ที่เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลย ตอนอายุ สิบห้า ก็ได้ไปฝึกงานกับศิลปินดังในฟลอเรนซ์ พออายุ ยี่สิบ ก็เก่งจนได้เป็น master เลย และสุดท้ายก็ย้ายไปมิลานไปหาโอกาสที่มันใหญ่กว่าเดิม
และพอไปอยู่ที่มิลานเนี่ย โอ้โห ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยครับ คือไม่ได้เป็นแค่จิตรกรวาดรูปอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นทั้งวิศวกร ออกแบบอาวุธ เป็นสถาปนิก หรือแม้กระทั่งเป็นคนจัดงานปาร์ตี้ให้ราชสำนัก คือที่นี่แหละครับที่พรสวรรค์ทุกด้านของเขาได้ระเบิดออกมาเต็มที่
แล้วหนึ่งในผลงาน masterpiece ของเขาที่เกิดในช่วงนี้ก็คือ ภาพพระกระยาหารมื้อสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งเบื้องหลังภาพที่ดูสงบสวยงามเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเรื่องราวเบื้องหลังนี่ดราม่าสุดๆ แล้วก็มีความท้าทายซ่อนอยู่เพียบเลย
ลองนึกภาพตามนะครับ โจทย์คือต้องวาดคน สิบสอง คนที่เพิ่งได้ยินข่าวช็อกสุดๆ ว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ยเป็นคนทรยศ แต่ละคนก็ต้องมี reaction ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ทั้งตกใจ โกรธ เสียใจ สับสน แล้วจะวาดทั้งหมดนั่นให้อยู่ในเฟรมเดียวกันในวินาทีเดียวกันได้ยังไง นี่แหละครับคือความยากสุดๆเลย ซึ่งเลโอนาร์โดใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะ เพื่อจะหาหน้าคนที่ใช่สำหรับอัครสาวกแต่ละคน
มันมีเรื่องเล่าฮาๆอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือมีรองเจ้าอาวาสคนหนึ่งที่คอยคุมงานอยู่เนี่ย แกคงทนไม่ไหวที่เห็นดาวินชีทำงานช้า ก็เลยมาเร่งยิกยิกยิกจนดาวินชีรำคาญ ก็เลยหันไปบอกว่า ที่ผมยังวาดหน้ายูดาสไม่ได้เนี่ย ก็เพราะยังหาคนหน้าตาชั่วร้ายพอไม่ได้ แต่ถ้าท่านยังไม่เลิกเร่งผมนะ ผมจะเอาหน้าท่านนี่แหละ เป็นแบบให้ยูดาสซะเลย โอ้โห ได้ผลชะงัดเลยครับ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้ามารบกวนเขาอีกเลย แต่เรื่องที่มันน่าเสียดายมากๆก็คือ ภาพที่ใช้เวลาวาดนานขนาดนี้กลับเริ่มพัง เริ่มหลุดล่อน แทบจะทันทีที่วาดเสร็จเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าความอัจฉริยะของเขา มันย้อนกลับมาทำลายผลงานตัวเอง
คืออย่างนี้ครับ ปกติเวลาเขาวาดภาพบนผนังปูนเนี่ย เขาจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Fresco คือต้องวาดตอนปูนเนี่ยเปียกๆอยู่ สีมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปูนเลย ภาพก็จะทนมากๆ แต่ข้อเสียคือต้องรีบวาดแข่งกับเวลา แต่เลโอนาร์โดเนี่ยเขาเป็นพวก perfectionist ครับ เขาอยากได้ภาพที่สีสด รายละเอียดเป๊ะ เลยเลือกที่จะลองเทคนิคใหม่ คือรอให้ปูนแห้งก่อนแล้วค่อยวาด ซึ่งผลลัพธ์คือสีมันสวยจริง แต่มันก็เหมือนแค่เอาสีไปฉาบไปบนผนังเฉยๆ พอเจอความชื้นเข้าไปเท่านั้นแหละ สีก็เริ่มลอก เริ่มพัง เนี่ยแหละครับคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสมบูรณ์แบบที่เขาต้องการ
เอาละครับ ถ้าผลงานศิลปะของดาวินชีที่เราเห็นกันเนี้ย มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ทีนี้เราจะดำลงไปดูส่วนที่อยู่ใต้น้ำกันบ้าง ซึ่งก็คือสมุดบันทึกของเขานั่นเอง นี่แหละครับ คือขุมทรัพย์ทางความคิด และเป็นหัวใจของความเป็นอัจฉริยะของเขาอย่างแท้จริงเลย หลักการที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็คือคำนี้ครับ Sapere vedere ซึ่งแปลว่าการเรียนรู้ที่จะมองเห็น สำหรับดาวินชีเนี่ยคำว่าเห็นมันไม่ใช่แค่การที่แสงเข้าตา แต่มันคือการทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เหมือนกับเวลาเรามองนกบินนะครับ คนทั่วไปก็จะเห็นว่าเออนกมันบินได้ แต่ดาวินชีจะมองลึกลงไปว่า แล้วทำไมมันถึงบินได้ล่ะ ปีกมันขยับยังไง กระแสลมมันทำงานยังไง นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาทำกับทุกเรื่องในชีวิต แล้วในสมุดบันทึกของเขานะครับ มีเป็นหมื่นๆหน้าเลย มันเหมือนกับเป็นอินเทอร์เน็ตส่วนตัวของเขาในยุคนั้นเลยครับ มีทุกเรื่องจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องภาพวาด สถาปัตยกรรม กลไกต่างๆ ไปจนถึงกายวิภาคของมนุษย์ที่แบบละเอียดมากๆ มีทั้งภาพร่างเครื่องร่อน รถถัง คือทุกอย่างที่เขาสนใจถูกบันทึกไว้หมด แล้วที่เจ๋งคือเขาเขียนด้วยลายมือแบบกลับด้าน เหมือนส่องกระจกอ่านนะครับ อาจจะเพื่อป้องกันความลับก็ได้ เพราะเรื่องอย่างการผ่าศพศึกษาร่างกายคนเนี่ย ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องที่เออผิดกฎหมายและต้องห้ามมากๆเลยครับ
จะเห็นเลยว่าสำหรับดาวินชีเนี่ยวิทยาศาสตร์กับศิลปะมันคือเรื่องเดียวกันเลยครับ มันแยกกันไม่ออก ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเขา มันถูกเอามาใช้ในงานศิลปะหมดเลย อย่างเช่น การที่เขาไปศึกษาโครงสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์ มันก็ทำให้เขาวาดคนได้สมจริงสุดๆ หรือการที่เขาศึกษาเรื่องแสงเงา มันก็คือเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังรอยยิ้มปริศนาของโมนา ลิซานั่นเอง ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วความคิดของเขามันล้ำยุคไปขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างชัดๆกันเลยดีกว่าครับ จากสิ่งที่เขาออกแบบไว้เมื่อ ห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว
ขนาดซิกมุนด์ฟรอยด์นักจิตวิเคราะห์ชื่อดังยังเคยพูดถึงดาวินชีไว้เลยครับว่า เขาเปรียบเสมือนชายที่ตื่นขึ้นมาในความมืดเร็วเกินไป ในขณะที่คนอื่นยังหลับกันอยู่ คือเป็นคำพูดที่เห็นภาพมากๆเลยนะครับ เหมือนกับเขาเป็นคนจากอนาคตที่มาเกิดผิดยุคจริง ๆ ลองดูไทม์ไลน์นี่สิครับ อย่างรถหุ้มเกราะที่เขาร่างแบบไว้ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าโลกเราจะมีรถถังคันแรกจริง ๆ ก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโน่นเลย ห่างกัน สี่ร้อย กว่าปี เรื่องเครื่องร่อนที่เขาศึกษาจากการบินของนก เขาทำไว้ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยห้า แต่กว่าพี่น้องตระกูลไรท์จะสร้างเครื่องบินลำแรกได้สำเร็จ ก็ปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม มันชัดเจนเลยครับว่าจินตนาการของเขาเนี่ยมันไปไกลเกินกว่าที่เทคโนโลยีในยุคนั้นจะตามทันจริง ๆ สุดท้ายเลโอนาร์โด ดาวินชีก็ใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่ฝรั่งเศส แล้วก็เสียชีวิตลงในวัย หกสิบเจ็ด ปีครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาทิ้งไว้ให้โลกใบนี้ก็คือสมุดบันทึกทั้งหมดของเขานั่นแหละครับ ซึ่งมันกลายเป็นมรดก เป็นขุมทรัพย์ความรู้ที่คนรุ่นหลัง ทั้งนักวิทยาศาสตร์ ทั้งศิลปิน ยังคงศึกษาและต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้เลย
เลโอนาร์โดเชื่อว่าการมองเห็นคือประสาทสัมผัสที่สำคัญที่สุด หลักการเรียนรู้ที่จะมองเห็นของเขาเนี่ย มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า ในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด มีข้อมูลมีสิ่งเร้าเต็มไปหมดเลย มันมีอะไรบ้างหรือเปล่าที่เราแค่มอง แต่เรากลับไม่เคยเห็นมันจริง ๆ เลย เนี่ยอาจจะเป็นคำถามสำคัญที่อัจฉริยะเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ทิ้งไว้ให้พวกเราในยุคนี้ได้ลองกลับไปคิดกันดูครับ